แลนโล เอ้ยเหลี่ยมกัน ลัมโบกินี่แลนโลเวอร์ ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่
โอ้ยขี่รถไถห่างๆนั่นก็ยังว่าแลมเมื่อกี้นี่
ไปดีทุกคน ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่
เดี๋ยวเรามาเบิ่งม้าคนขาวกัน
งูเรียกเกาะสีอ่อนเลย
มันน่ะจังได้เนาะหมาตัวนี้น่ะ
ลัมโบกินี่ จอแพงมันแล้วมันดื้อ อู้ ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่อ่ะกินน้ำมันกินน้ำมัน
ซื้อมันนะ
ยังซื้อโลกมันน่ะแลมโบกินี่
ชื่อมันแหลม
เออ
ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่
ลูกมันซื้อแลนด์โรเวอร์
ลันโลเวอร์ ข่าวเด็กขี่แบบขี่แล้ว
ซื้อลูกมันน่ะแลนด์โรเวอร์บ่ แต่ว่าเจ้าของมันน่ะขี่รถไถซะก่อน
ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่
สองรถก็เบิดแต่ที่แท้เขาจะได้ให้มันมันบ่งามเขาปีนี้นะ
หมดเลย ยังรถ
ยังเหลืออีกรถหนึ่งก็เบิดได้ให้อันใกล้ๆกับให้เขียวๆนะ
เออมีตามหัว
แต่ว่าเบิ่งนะ
เงียนหัวอยู่
เบิ่งให้เขียวๆนะคือหนาอยู่เด้
อ่ะเขาเกี่ยวแล้วแล้วผม
อืม
ดีเรียนยาถิ่มมันเบิ่งเขาแล้วมันจะเหี่ยวอีกคน
ฝนเขายามมื้อแลง
ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ อ่าไปปลากันเลยที่อุ่มอยู่มาได้มันนะ โอ้ย
<laughs> นี่คือมันเถาแล้วมาตัวนี้นะ
ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่
เถาแห้งแล้วมาตัวนี้นะ <laughs> นี่มีอย่าขึ้น <laughs> อย่าขึ้น อ้อมข้างนั้นข้างนี้อยู่โอ้มันขึ้นด้วยสิขับรถไถไปเลยนี่มันกระโดดลงบ่
มาโดดลงดอก
เอ้ยแหลมนี่
ก็
ใช้น้ำกินกูนะ
ตัวเบิดบ่
เออ
ตามไปชอบ
ไปทุกคนมื้อนี้ลุงเรามาค้นเขาซอย ลุงก็ <laughs> เจ้าเวกกันลุงก็แล้วเดี๋ยวเรา ทีมงานเกี่ยวเขามื้อนี้คือไปหน้าแต่หุ่นวะ
เราบ้านไปปลูกเด้
บ่อึด บ่อึดบอลเกี่ยวแล้วบัดนี้เอ้ยบ่อึดบอลผูกง่วนแล้วบัด หมาก็ไปแล้วบ่ขึ้นรถเด้อหมา นี่บ่ย่านรถไถเฉยเว้ย ไปก่อนรถไถ บ่เห็นมันหนา รอดบ่เห็นมันหนา อ่าทุกคนไปบอกอีพ่ออันล้าวปลาน้ำขอด ปลาน้ำขอดเมื่อวานสบายหนึ่งเห็นแล้วคือกระต่าย เออเป็นกระต่ายแล้วก็ เออเขามันซุกไว้เลยเนาะ
เออภูเขานี่เนาะ
โอ้ โอ้ซุกไว้เลย
ไว้
งามงามเติบไปได้
เออเออเออ
เอาเจ้าของมันยังเกี่ยวอยู่
เขาคืออย่างเรื่องสองคน อ่าตีเขาเจ้าหาเก็บเขาซอยแล้วทุกคน เอออีพอหมูแวบหมูแวบอยู่ในน่ะ โอ้ขอเหรอ ไปบอกอีพอเอาปลาน้ำขอนบ่
เอาปลาน้ำขอนก่อน
ไป
อืมเป็นไง
เสียมจะเอื่อย
<laughs>
เกลียดแกดอย่างไอ้แปม
ผิด
มันลุยปั่นหัวมันหรือว่า
สบายดียามแรงทุกคน <laughs> วันนี้มาคนเขาแล้วก็ มาเอาปลาน้ำขอนฮะ กบบ่ ทีมงานเกี่ยวเขา โอ
เต็ม
้
เต็มมึงใครมึง
เอามาใส่อีหยังอันนี้นะ ทำกับปั้นฮะ โอ้มาเด้อก่อนเด้อ
นับ
โบเพิ่งแล้วอันนี้บ่น่าสนใจแล้วอันนี้นะ อืม อ่ะเดี๋ยวสิเรียนคิว
เราหายสิบเอ็ดใบบางใด
เอา คือหยัดขาทงวะ หน้าตาเขาก็คือเซานาอยู่ได้ เออเอาหมวกมาด้วยค่ะมันจังคือ
ขึ้นแล้วบ่เนี่ย
แก่
ขึ้นแล้วบ่
เออ
ใช้กบ
มันเบิดเขาสุกแล้วบ่
ใช้
เกี่ยวขากะลีเนาะเป็นก็งาม
ใช้ทุกกบ
ข่าวหน้าเฮางามกว่าหมู่เนาะแค่นั้นมื้อนี้นะ
เออว่าของหน่อยนี่คอยว่ากบ
งามอยู่มันหัก อ่ามันเป็นเขาอันสีขาวๆ
เต็ม ในหวยหน่อยนึง
แหวน เบิดแค่นั้นมื้อนี้นะข่าวหน้าเฮางามกว่าหมู่
มันยังเขียวอยู่
แล้วไว้เข่าเพิ่นพันใหม่
มันยังเขียวแบบมันงามมันยังดอกมันเขียว
เดี๋ยวเขาพันใหม่
มันเป็นสีเขียวเดินแนวมึงข้างในก็แบบเป็นสีแดงหมดนะ
จ้างว่าแต่ละแปนสองร้อยกันนะ เออ มื้ออื่นมาใหม่บ่
มื่นมาไหม
เด้น่ะทางไหนกันยังบ่
กินข้าว กินข้าวก็ยังจะมื้อนี้แปน
เนี่ยมันจองไว้มันนะท่านบ่บอกว่ามันสิเตะแขวออก
จักได้จังเขากูก็เขาจะออกมา
ใช่
แน่
นี่นะ ยอมกับเคี้ยวเราได้นี่เฮ็ดเหมาน้องกัน
ผู้ให้มันเกินผู้กลัวขั้นเกินเอาให้ไม่เข่าได้
ไปไปเบิ่งปลาน้ำคอนไปคือสิเบิดแล้วปลาน้ำคอน เกี่ยวขาวสองร้อยได้เงินสี่ร้อย <laughs> กระม่วนเนี่ยเนาะมาหลายคน
อีพ่อเห็นแล้วเห็นแล้วย่างเห็นแล้วย่างว่าแล้วเอาเอาเลยอีพ่อละเฮ็ด
อืม
เสียพอเบิ่งเด้อ อ้าวติได้ขี้ตม
ต้มแห้งอยู่
<laughs> มีปลาอยู่บ่
เบิดแล้วเหรอ
อืมปลาเข็ง
อ่ะ
เอาไปชิดเอาปลาอันน่ะจักว่าได้ไปจังเนาะ ชิดเอาปลาตอง ฮะ มันกินได้เนาะปลาตองเนาะเอาไปเฮ็ดเบ็ดใส่เลยเหรอ อืมเพราะมันปลาเข็งใหญ่แล้ว
เข็งหน่อย
เขียวงามอันนี้เนาะเขากัน
เบิดเลย
มีพอปลาน้ำขอน
หายเทิงหายเทิงมันมีเหรอเพาะ มันแห้งบ่
บ่หาคือสิหาบ่เห็นดอกฟังแต่เสียงพูนให้พูน
คลิปนี้เอ้ยให้นี่กันว่างกบลูกอวกตัวหัวแข็งใช่
คนอินเดีย <laughs> เกี่ยวเขานำกันดูแล้วจะจื้อหน้ากัน
พวกเขา
มันล้มมันแห้งไว้ลิเนาะ ที่แถวฝนตกใส่อยู่เมื่อวานเมื่อซืน โอ้ <laughs> เอาไปขึ้นรถน้ำเขาด้วยนะ ไปค้นเขาก่อนทุกคนวันนี้ <laughs> แฟนบ่จ้างเอาค้นเขาให้เลยบ่เนี่ยเอารถไถมาแล้วนี่ รถละสองร้อยก็เอานี่
เอาแล้วเบิดเลย
บ่นะนี่นะ
เตียงนะมาแปลงทำไมเถาเด้อ
โอ้ไม่แต่ของมา
พ่อเยอะ นั่งนั่งเกาะหมางเตียง
ใช่ป่าน่ะเด่น
หมางเตียงเอาจนเบิดเลยไม่เป็นไร
บ่
ป่าแล้วนั่นแหละ
อืม
อย่าเจ้าอย่าเอาอย่าเอาเงินแก้วข่าวมาเสือปานให้อีพอ
เบิดแล้วบ่บอนเอา ยังมีอยู่บ่บอน
<laughs> ขายให้เลยก็เดี๋ยวว่ากระตาละสองร้อย
บ่ได้หลายก็ได้เจ้าก็ได้แล้วก็พอได้กินแล้ว
อะไรวะ บ่บอนในหันน่ะเอาเบิดละบ่
บ่มี ให้เราเราไปยังจะกินเนาะ
เออพอชิวหน่อยก็พอได้กิน
ใช่ก็เอาลงแล้ว
เอาโลดเอาโลดเราบอก
ฮะ
เอารถกระตาละสองร้อย
ขาด
มาแอน
อยาก
ตัวอย่าง
ยืด
เต็มตาใคร
ก็ชื่อน้ำลูก
ยืดเลยแฟนบ่
เนาะ
ชื่อน้ำพ่อ บ่มีน้องยางบ่เนี่ย
เต็มตาใครอยู่ฮะ
บ่เอารถเราไม่ค่อยได้กินเนาะระว่าเอาเราเอาแล้ว
อ่ะขอบใจหลายๆเด้อมาเกี่ยวข่าวซอยเด้อ
เอาได้นายแล้วก็อยากกินแรงกินข้ามตัว
ขอบใจหลายๆ
จะบอกให้เด้อ
เออ
บ่ได้หลายบ่ได้อันนี้
เออเอาโลด
เจ้าน้ำเอาโลด
บ่แล้วสิไปหาเอาใหม่หั่นแหละ
บ่แล้วมันบ่ได้มีแล้วไปแอดมันจะหา
เออ
เบิดแล้วบ่
ทางไหน
เออ อีแม่เราว่าย่านจะเหยียบเข่าเฮาเราเราบ่อยากให้จะเอาเลยเราว่าเอารถนั่นนี่เรา เฮาเฮาเห็นเราว่าวังขึ้นเทียงวังหันนะ
เดี๋ยวเอาใส่ท้าย
บ่หยอกที่สุดเอาแมง
ได้ไปตองกรุงนะ
มามา
มันเฮียเลยนะของน้อยนี่นะ
ตัวเออแม่นนี่เด้อเอาไปก่อน
แมงมันเฮียอีหลีนี่นะ
บอกกันถึงไรจะเป็นวันที่
<laughs> บอกกันหลายจนแมงมันเฮียเอ้ยแมงมันเฮีย
ทางวัด
แมงมัน
โอ้ยน้อยเดียวหนึงเอาแล้ว
ปะคนขาวดิ โอ้โหระบบออโต้ไพลอต <laughs> บ่เป็นตาอยากอยู่ใกล้ ถ้าเด็กเก่าคือน่ะมุนมุนมุน โอ้โห แห้งบ่มีก็อยากดึกขึ้น บ่เดี๋ยวสิขับขึ้นไปทางเทิงดอก นี่ให้นี่งามกว่าหมู่ นี่ให้นี่งามกว่าหมู่ งามอีหลีให้นี่นะ โอ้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  ระบบออโต้ไพลอต มันบ่อยู่ เบิ่งก่อนถือไว้ก่อน โอ้ แต่สีมันต้องจัด
ขายตัวเองนะ
ฮอดกองขาวแล้วทุกคนอีแม่กำลังสิตักน้ำขึ้นไปนึ่งข้าวยามมื้อแลง เอื้อยกับน้องสาว ย่างมานำหลังถ้าเก็บมัดข้าวพี่น้องแบบเฮาแล่นมาคือจั่งซี้นะมันเต็มจั่งซี้นะ บางเทื่อมันเหี่ยเหี่ยลงน้ำไหนากับบางอันเฮาก็แนมบ่เห็นก็มี ก็เลยอันให้เอื้อยกับน้องสาวย่างนำหลัง ไปคนลง มื้ออื่นปั้นได้นี่พี่น้อง มื้ออื่นอีแม่ว่าสิปั้นแต่ว่าบ่ฮู้รถเขาสิมาตอนใด มื้ออื่นก็ถึกมื้อไปสอนเด็กน้อย เป็นมื้อวันอังคาร อาจสิบ่ได้อยู่เนาะมื้ออื่นแต่ว่าคันมาช่วงตอนแลงก็ได้อยู่อยู่ สอนแต่ภาคเช้าภาคแลงบ่ได้สอน มาเด้อพี่น้องคนเขา <laughs> กันผู้ใดบ่ย่านค่ายมาเด้อคนเขา แต่ถ้าผู้ใดย่านค่ายหรือว่าแบบแพ้ก็บ่เป็นหยังเนาะ มานั่งให้กำลังใจในอันข้างกองเขาก็ได้ สิสิปูผ้าตังอันนี้ให้นั่งดอก แต่ว่าอาจสิเป็นอันกระสอบใหญ่ๆที่ว่าเพิ่นใส่อันเขาแบบคืออยู่เกาหลีนะพี่น้องตัวนี้นะ สิเป็นกระสอบละโตนหรือว่ากระสอบหนึ่งหนึ่งตันเขาจะเอามาปาดแล้วเอามาขาย ขายเห็ดคือผ้าตังนี่แต่ว่าความจริงมันอาจสิเป็นกระสอบใหญ่ แต่ว่าอันนี้น่าสิเป็นกระสอบบรรจุแป้ง พวก แป้งมันสำปะหลังนี่เพราะว่าเวลาเราไปสูนมันสิติด ผ้าติดแพรติดมือเป็นขาวๆ เริ่มลมมาอีกรอบสองเลย ลมหนาว เบิดฝนเลยได้พี่น้องบัดนี้ <laughs> เศร้าย่านฝนแล้ว เมื่อวานนี้คนเขาแล่นพบฝนแต่ว่ามื้อนี้เบิดฝนแล้ว บ่มีฝน ฮะ <laughs> ให้คนกับตารางเลยให้คนมากองมันอีกเมื่อวานในห้องคนพบฝนเนาะก็เลยคนเข้าตารางแต่ว่ามื้อนี้สิเอามาใส่กองมันคือเก่า มื้ออื่นปั่น โหอย่าคือหูเรื่องไงเด้ ถ่ายรูปแล้วแล้วก็แล่นลงมานะ
จับไว้นะคะรัก
<laughs> คนเขาว่าได้แล้วถ่ายรูปก่อน
เมื่อยทุกคน กินน้ำลายแล้วเมื่อย
เบิดแล้วเด้อทุกคนบัดนี้ข้าวสุกเหลือแต่ข้าวเขียวอีกประมาณสิบมื้อ สิบมื้อพอกันใหม่ให้หน้าแต่ว่าข้าวตัวนี้ก็สิปั่นมื้ออื่นถ้ารถมา เพราะว่าทางออกหน้าเฮามันยาก
หนากูนะคือบูด
<laughs> ถ่ายรูปแล้วมึงบ่รูปตอนสุดท้ายแล้วพอดีถึงตอนหน้าบูด
ว่า ก็อยากว่ากูหนาบูด
พอดีเลยพี่น้องแบบปั่นปั่นลงนี่ก็สิเป็นอันกองเพื่องเอาไว้ให้งัวกินอีพ่อเราบ่ได้อัดคือเขาเจ้าเขาเจ้าส่วนหลายบ้านเฮาซุมื้อนี้มีแต่อัดเพื่องแต่ว่าอีพ่อเราปั่นใส่อันคอกเพื่องแล้วก็ ฮอดช่วงยามดำนาแล้วก็ปล่อยงัวให้มันกิน บ่ได้ปล่อยดอกมีแต่ผูกใส่ <laughs> ปีนี้อุดมสมบูรณ์พี่น้องมีทั้งหมัก กล้วยมีทั้งหมักหุ่งอีแม่ปลูกไว้
เออขอกันมา ออกกำลังกายแล้ว
<laughs> ว่าเรื่องเป็นวิน
เมียออกกำลังกิน
วิวงามพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอาโดรนมาถ่าย
สองแปดสี่เจ็ด
โทรศัพท์ เอาใส่โดรนบ่ได้ก็เลยบ่ได้เอามาถ่าย
ลาวผมมีกระดับ
อันนี้เฮาหลักถ่ายทางหลังเนาะสแปรบ่ฮู้ <laughs> จมยังไปเอาได้นี่นะ
ร้องเพลงแต่ว่า แล้วก็หูเลยเด้อ
เอามาดูอันนั้น
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ยังบ่เห็นหน้าซ้ำ
มาดูมาพริก สีบลางเนาะ
ข้าวเด้อ
กินข้าวแลงทุกคน อีพ่อกับอีแม่นอนนา
เออร้อนจะจับน่ะ
ลูกกับพี่ข้าเขาพี่ข้า
มาแล้วว่าแล้วลูกขี้คร้าน
พี่ข้าเขาเท้าลงแม่นอนนั่น
<laughs> จังเป็นขี้คร้านออกมากินข้าว จังสิจำได้
หูรอ
กินข้าวแลงนำกันทุกคน อีแปบ่กินข้าวแลงดอก
เหลือกลมหมู
แปรคลำกินข้าวแรงและอิ่มมัน
แบ่งออกอะไรไปเอาไว้
บ่กินแต่ข้าวเดึกเดึกๆมันลุกมากิน
เทนพร้อมกันกับแมว